สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ และในวันนี้นะคะ Teacher โมก็จะพาเด็กๆ มาเล่นเกมทบทวนสาระที่ สาม ธรรมชาติรอบตัวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมทบทวนบทเรียนของเรากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตัวเลือกใดไม่ใช่ความต้องการของคน เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าภาพไหนเอ่ยที่ไม่ใช่ความต้องการของคนหรือมนุษย์อย่างพวกเรานั่นเองค่ะ รังนกนั่นเองค่ะ เพราะรังนกเป็นที่อยู่อาศัยของใครคะ ของนกนั่นเอง สอง ตัวเลือกใดต่างจากพวกคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ตอบงูนั่นเองค่ะ เด็กๆ เพราะงูนะคะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ส่วนสุนัขกับแมวนั้นเป็นสัตว์บกและมีสี่ขานั่นเอง ข้อที่สามนะคะ ตัวเลือกใดต่างจากพวก เด็กๆสังเกตดีๆสิคะ ว่าตัวเลือกไหนที่ไม่เข้าพวก ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ไฟฉายนั่นเอง เพราะไฟฉายจะใช้ถ่านในการทำงานให้มันมีแสงสว่างใช่ไหมคะ แต่ว่าทีวีกับพัดลมนั้นจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สิ่งของใดที่ใช้ดูแลตนเองในฤดูร้อน เอ๊ะ ฤดูร้อนเราจะต้องใช้อะไรนะ แทนแทน ฤดูร้อนเราก็ต้องใช้หมวกสิคะเด็กๆ เพราะว่าหมวกนะคะจะช่วยป้องกันแสงแดด ส่วนผ้าพันคอก็จะใช้ในฤดูหนาว ส่วนเสื้อกันฝนนะคะก็จะใช้ในฤดูฝนนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ ตัวเลือกใดเป็นการคัดแยกขยะใส่ถังได้ถูกต้อง อ่ะ เด็กๆมาดูสิคะว่าถังขยะสีไหนใส่ขยะแบบอะไร เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ข้อคอควายนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher โมก็มีเกมทบทวนบทเรียนสาระที่สามธรรมชาติรอบตัวของเราวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในรายวิชาหน้านะคะ